หลงนะ ความหลง ความหลงที่เกิดจากมิจฉาสมาธินะ ความหลง แต่ตอนนั้นขนาดว่าครูบาไม่ค่อยเชื่อนะ ไอ้เรื่องนั้นเรื่องนี้เราเจอมาแล้วเราค่อยมาวิเคราะห์เนาะ ว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เราค่อยไปตามหาชื่อของมัน ไปตามหา ว่าท่านบัญญัติไว้ว่ายังไง อ่ะ แล้วทีนี้มันมันเกิดอาการช่วงนี้แหละ ช่วงช่วงที่ ที่ฝึกฌานนี่แหละ มันมันส่วนมากมันจะเข้าฌานหนึ่งฌานสองประจำเลยทุกวันเลยฌานสอง จะเข้าหนึ่งสองหนึ่งสองนี่แทบทุกวัน เข้าสามเข้าสี่นี่เข้าสี่นี่ ก็สามกับสี่นี่จะเข้าได้สองครั้ง แล้วก็ขึ้นเลยรูปฌานได้ได้แค่ครั้งเดียว แล้วก็ไม่มีอีกเลยไม่เป็นอีกเลย นะ แล้วเรามามามาเล่าเรื่องเรื่องความหลงเนาะนี่เนาะ อาการที่เกิดจากเขาเรียกว่าอะไร อ่ะเมื่อคุณได้สินค้าชิ้นนี้มาแล้วชิ้นนี้มาแล้ว คุณต้องได้โปรโมชั่นมาอีกมันเหมือนของแถมมันนะ อ่ะคุณคุณซื้อรถคุณได้โปรโมชั่นมาแบบอัตโนมัติเลย ยังไม่รู้เลยว่าได้โปรโมชั่นอะไร อ่ะ ตอนนั้นนะมันมันจะเกิดสิ่งอัศจรรย์อย่างนี้นะไอ้เรื่องภายนอกนะอย่างนี้นะ เรื่องภายนอกเรื่อง คล้ายๆพูดผีวิญญาณนะแต่แต่จะไม่เน้นเรื่องผีหรอกแต่จะเน้นเรื่องเรื่องแปลกประหลาดเออ ที่แรกก็ นั่งนั่งอยู่ลืมตายนะลืมตายนะ มีแสงวาบที่ตานะจ้าเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยหลายครั้ง ทำให้ตกใจเฉยๆเนี่ยหลายครั้ง เราก็คิดว่าโอ้ครูบาอาจารย์ส่งจิตมาดูเราก็ใช้ปัญญาเนาะ เราก็เฉย เอาหลังๆมา เกิดเรื่องอันนี้ เรื่องเรื่องทำให้เราติดนี่นะทำให้เราหลงนี่นะ เอ๊ะเราบิณฑบาตเนี่ย เอ๊ะวันนี้จะได้กินป่นปลาแล้วเอ๊ะ วันนั้นได้ป่นปลาทั้งๆที่หลายๆวันไม่ได้นะ เอ๊ะถัดมาอีกก็โอ้นี่กูจะได้กินหมกหน่อไม้ป่ะ เออวันนั้นก็ได้หมกหน่อไม้แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันทำให้เราหลงเนี่ย แบบมันมาแบบซึมซึมซึมเหมือนน้ำซึมบ่อทรายนะ จะซึมซึมมาแล้ว เหมือนจะจะเหมือนว่าไอ้พวก ลักลอบเข้าเมืองกลางคืนเนี่ยเขาเรียก จะไปตีไอ้ข้าศึกเนี่ย เข้ามากลางคืนนะโดยเขาไม่รู้ตัวเขานอนหลับมันมันจะมาลักษณะนี้เลย อืม อ่า พอหลังจากที่ว่า อยากอยากฉันอะไรนะอยากคิดมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะ แต่มันไม่ได้คิดทุกวันหรอกมันมันจะผุดขึ้นมาเอง เออ แล้วแล้วอีกอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยมันมันจะเป็นงูงูเข้ากุฏนะโอ้ไปอยู่นานๆนะ สี่ห้าเดือนแล้วยังยังไม่เห็นงูเลย วันนั้นโอ้ บิณฑบาตกลับมาเนาะ โอ้งูเข้ากุฏนะวันนี้มันบอก งูจะเข้ากุฏนะวันนี้ เออเราก็เอะใจละเฮ้ย จะเข้าหรือเปล่าวะถ้ามันเข้านี่คืออัศจรรย์เลยนะวะ บิณฑบาตมาแล้วก็ไอ้ส่องส่องดูนะมันเริ่มจะยึดติดแล้วทีนี้ เดินไปอู้ระวังงูนะวะเดี๋ยวงูมันจะอยู่บันไดปะเดินไปก็ไม่เจอหรอกไม่เห็น ข้ามไปทีนี้นู่นกลาง ตอนเย็นทีนี้ อ่าปัดปัดลานวัดตอนเย็นเสร็จแล้ว กลับมาทีนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้ระวังแล้วเพราะว่าระวังทั้งวันมันไม่เห็นนะ เดินมา เขาเรียกอะไรภาษาอีสานสโลเซเลนะ <laughs> เดินมา เหมือนคนปกติเลยไม่ไม่ได้ ไม่ค่อยได้กำหนดจิตเท่าไหร่หรอกเขาก็ทำงานมาเหนื่อยๆนะ เดินมาโซโลเซเลมา เดินมาเห็นบันไดแล้ว กำลังเนี่ยมาถึงห้องน้ำแล้ว โอ้โหไอ้งูเหมือนงูไอ้ เหมือนงูสะตัวใหญ่อยู่นะ โอ้ยอยู่บันไดกำลังจะขึ้นบันได ไอ้จ้าเอ๋กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยติดติด เขาเรียกว่าหลง หลงชัดๆเลยตอนเนี้ยโอ้โหกูเป็นคนพิเศษนี่หว่า ทำไมกูรู้อนาคตล่วงหน้าวะเนี่ยนั่นตรงนี้แหละ รู้ว่าติดเลยตอนนี้ ติดความหลงแล้วมันก็มันหลายหลาย หลายครั้งละหลายรอบแล้ว หลังจากนั้นนะอ่ะ วันนี้ยาวอยู่นะจะเล่าแบบชัดเจนนะ หลังจากนั้นก็ บิณฑบาต บิณฑบาตไปกับหลวงพ่อองค์นี้แหละองค์ที่คุยเรื่อง ตาบอดคำช้างแหละ ตอนนั้นไม่ได้คุยเรื่องตาบอดคำช้างหรอกแต่ว่าเราคุยกัน <laughs> มันเหมือนคนตาบอดคุยกันนะนะ รู้ไม่ชัดรู้ไม่จริง มาคุยกันมาเตือนกันมันก็เลยเกิดข้อผิดพลาดตอนนั่งนั่งสมาธินะ เป็นเป็นสิ่งสิ่งอะไรที่อันตรายเสียโอกาสเขาเรียกเสียโอกาสดีๆแทนที่จะได้อรูปฌาน แทนที่จะเข้าไปแช่อยู่ในอรูปฌานสี่นะ ออกมาก็จะได้ฤทธิ์นะนะ นั่นนะเสียโอกาส อ่าเราจะเล่ามาให้ แล้วแล้วถัดถัดจากนั้นเนาะ บิณฑบาตกับไปพร้อมกันนะเดินไปพร้อมกันสักสี่กิโลห้ากิโลแหละบิณฑบาต ออกไปตั้งแต่ตีห้าแล้วมืดๆเลย ตีห้าตีห้าครึ่ง ออกไปโอ้วัดนี่มัน หลายพันไร่นะ ออกไป ไปถึงหน้าประตูนี่ ออกไปโอ้ออกจากหน้าประตูไปถึงถนนนี่ก็ สว่างพอดีตรงนั้นนะ พบเขาเรียกว่าเหมือนพบค่ำนะ ขมุกขมัวนะมันเขาเรียกอะไร ขมุกขมัว อ่ะ พบอันนี้มันพบแจ้งไม่ไม่ใช่พบค่ำ อันนี้พบสว่างเออขมุกขมัว เดินไปเดินไปกำลังจะสว่าง กำลังมองเห็นเนี่ยแต่ชัดนะมองเห็นชัดอยู่นะเพราะว่ามันกำลังจะสว่าง หลวงพ่อหลวงพ่อป่ะ หลวงพ่อเห็นผู้ชายเนี่ยเดินมาไหมเนี่ยเสื้อขาวกางเกงดำๆเตี้ยๆไอ้ตัวเล็กๆนะวะ แต่เป็นผู้ใหญ่นะไม่ใช่เด็กน้อยนะ เออเรามองเห็น ไหนมาหลวงพ่อ อยู่ห่างกันสักประมาณสัก สิบ สิบสิบแปดเมตรประมาณเนี้ยสิบแปดเมตรยี่สิบเมตรสิบห้าถึงยี่สิบเมตรเนี่ยประมาณเนี้ย เดินไป นั่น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  หลวงพ่อก็ส่องหน้าส่องหลังไม่เห็นนะ เราก็ไม่ได้คิดว่าผีหรอก แต่แต่มีมีพระนะมีครูบา รูปหนึ่งเขาเดินออกหน้า เขาเดินข้ามถนนไปน่ะ เดินข้ามถนนไปมันพอดีมันไปอยู่ตรงกันเลยกับผู้ชายคนนี้เดินมา มันก็เหมือนได้ได้เทียบนะว่า ไอ้ในระยะที่เท่ากันเนี่ย ไอ้พระที่เดินไปเนี่ย ชัดเจนนะ ชัดเจนก็เหมือนว่ามันความละเอียดมันชัดเจน แต่ไอ้ที่เดินมาเนี่ย มันไม่ใช่ว่าลางๆนะมันมันมันเหมือน มันไม่ชัดเจนเหมือนเหมือนเนี่ยขนาดที่อยู่ตรงกัน เฮ้ยทำไมมันไม่ชัดเจนเอใจนะ ทำไมมันก็เห็นเป็นคนอยู่แหละแต่ว่าความละเอียดนะมันมันไม่ชัดเจนเหมือนพระที่ที่เดินไป ตาเราก็ไม่ได้สายตาสั้นนะตาดีอยู่ตอนนั้นสามสิบสามสิบปีแล้ว เออ บอกหลวงพ่อหลวงพ่อก็ไม่เห็นนะเอาแปลกสองอย่างแล้ววะ นี่นะนี่นะมันเดินมาแล้วเนี่ยมันตรงมันมาตรงทางแยกแล้วเนี่ยหลวงพ่อ ไม่เห็นนะ ไอ้เราก็คิดในใจเลยคิดผุดขึ้นมาเอ้ยมึงอย่าบอกนะว่ามึงจะมา บังต้นไม้เนี่ยพอดีกับชื่อป้ายวัดเข้าวัดมันเป็นป้ายหินเนาะ มันก็ไม่ได้ นี่แหละมัน มองด้านข้างมันมันมันก็ไม่ได้กว้างหรอกมองด้านข้างจะแคบนะ ต้นไม้ปั๊บมันก็เป็นป้ายหินปั๊บมันจะเหมือน ความกว้างมันจะเหมือนต้นไม้สองต้นเรียงกันนะ มึงอย่าบอกนะว่า มึงมาบังต้นไม้บังป้ายหินแล้วมึงจะหายไปเอ๊ะคิดอย่างเงี้ย แต่ถ้าวิ่งตอนนั้นนี่ทันนะ ว่าจะวิ่งไปจับคอเสื้อมันไว้เนี่ยหลวงพ่อเห็นไหมเนี่ยวะ เอ๊ะ เราก็ไม่ได้คิดว่าผีนะแต่ลังเลแล้วลังเลแล้วมึงอย่าบอกนะถ้ามึงหายเนี่ยมึงก็คือมึงเป็นผีแล้วเนี่ยวะ มา เดินบังต้นไม้บังป้าย เราก็มองลัดแล้วนี่ โอ้ ตามที่คิดเลย ว่างเปล่าเลยไม่มีอะไรเลยเงียบกิ๊บเลย ไม่มีได้เดินผ่านเลย โอ้ยกูเสียดายเด้ว่ากูเสียดายว่าจะวิ่งไป จับจับมันไว้ให้ให้หลวงพ่อดูว่านี่นี่คือนี่นี่นี่ผีไอ้ นี่ไงนี่ไงวะ โอ้โหเสียดายแสนเสียดายไม่ไม่มีความกลัวเลยนะ เพราะว่ามัน มันอยากพิสูจน์นะ โอ้ยเสียดายมากเลย ทำไมไม่วิ่งรู้ไหม ก็มีกฎแหละมีมีศีลของพระก็ห้ามวิ่งไง ห้ามวิ่ง แต่ว่าเดินเร็วแล้วนะเดินเร็วสุดจ้ำจ้ำสุดเร็วแล้วแต่มันไม่ไม่ทันมันนะ อ่ะ เรื่องนี้ผ่านไป แล้วก็มาอีกวันนึงช่วงช่วงเดียวกันแหละ เดินมาแต่วันนั้นเดินมาถึงเลยจุดเดิมเนี่ยเลยจุดเมื่อกี้เนี่ย ไปหน่อยนึง มองไปด้านขวามือเนาะมันเป็นภูเขาเนาะภูเขายาวภูเขาภูพานนะแถบนั้น ว้าบเห็นแสงอยู่หลังภูเขาเนาะบุ๊บ โอ้โหระเบิดหรือเปล่าไอ้เขาเรียกอะไร โอ้ ไอ้ปั๊มน้ำมันไอ้ ไอ้หนองบัวลำพูระเบิดหรือเปล่าเพราะว่าฝั่งนั้นเป็นหนองบัวลำพูเนาะจังหวัดหนองบัวลำพู แต่มันไม่ได้ยินเสียงเลย หลวงพ่อบอกหลวงพ่อดูหลวงพ่อก็ไม่เห็นนะ โอ้ กูเป็นบ้าแล้วอ้าวเนี่ยป่ะ โอ้ทำไมกู มันเริ่มนี่แล้วมันเริ่มกูกลัวแล้วนะที่นี่ ว่าตัวเองเป็นบ้านะ โอ้ทำไมกูเห็นอย่างนี้วะเนี่ย แล้วเวลาฟ้าฟ้าฟ้าเนี่ยนะฟ้ามัน มันแลบเนาะ ไอ้ตาเราจะเห็นเหมือน โอ้บอกไม่ถูกอ่ะ มันจะเห็นเหมือนภาพสโลว์นะ มันแลบปุ๊บปุ๊บปุ๊บไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บทั้งทั้งที่มันแลบครั้งเดียวนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้จิตใจเราหดเข้าตาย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 ทำไมก็เป็นอย่างนี้วะเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ มันเห็นอะไรที่ละเอียดขึ้นนะ โอ้ กูกูเป็นบ้าเนี่ยแหละแต่มันก็รู้ข้างในนะว่า ถ้าไม่อยากเป็นอาการนี้ ก็อย่าฝึกสมาธิ อย่าฝึกสมาธิอย่าเป็นสมาธิเพราะมันได้โปรโมชั่นมาด้วยนะมันมันรู้รับรู้ข้างในนะ แล้วก็ฝืนนะโอ้ยกว่าคนจะฝึกสมาธิได้มันแสนยากแสนลำบากกว่าจะถือศีลได้จะฝึกสมาธิได้ มันเป็นสิ่งที่จะหนีจากอุปกิเลสด้านในจิตใจเนี่ยมันจะเป็น เป็นสิ่งที่จะหนีจาก ไอ้กิเลสสู่พระนิพพานเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำยากเป็นของที่ทำยาก เอาตายก็ให้มันตาย บ้าก็ให้มันบ้า แต่เราก็ดูถ้าเราสู้ไม่ไหวเราก็พอเราค่อยพอ ถ้าเราสู้ไม่ไหวเกินกำลังเราค่อยหยุดหยุดทำสมาธินะ หยุดทำสมาธิ เพราะถ้าถ้าถ้าทำไปแล้วเป็นบ้าเราจะไปทำเพื่ออะไรประโยชน์อะไร ไม่แต่เสีย เราทำเพื่อประโยชน์ ประโยชน์ตัวเองนะ อ่าแล้วแล้วแล้วทีนี้จะ วกกลับมาเล่า นี่นะถามไปถาม ถามคนอ่ะถามโยมถามพระนะ เอ๊ะตรงตรงหน้าวัดนี่มัน มันมีใครตายไหมวะ มีใครตายไหม เนี่ยผมเห็นอย่างเงี้ยเห็นอย่างเงี้ย พระส่วนมากเขาก็ ยังมาอยู่ยังไม่นานหรอก แต่ปีสองปีสามปี ถามไปไม่มีใครรู้จักเลยพระไอ้นี่ไปถามโยมถามโยมขับรถถามโยมที่ว่ามาช่วยปฏิบัตินะ ที่มาวัดนะ โยมคนหนึ่งบอกโอ้ย ไหนไหนเล่าให้ฟังนี่มันเป็นลักษณะไหนวะ เขาเขาว่านะ ไอ้มันเป็นคนตัวเล็กๆนี่นะมันใส่เสื้อแขนยาวสีขาวเนี่ย ใส่กางเกงสีดำเหมือนเหมือนคนมาวัดเนี่ยว่ะ โอ้ยเนี่ยคนบ้านนี้แหละว่ะเขาบอก มันขี่มอเตอร์ไซค์เลยเนี่ยเลยโค้งเนี่ย มันจะเป็นโค้งหน่อยหนึ่งนะ ขี่เลยโค้งตรงหน้าวัดพอดีเลยตายตรงนั้นน่ะ อืมได้พยานเลยทีนี้ แต่เราไม่ได้กลัวนะเราเราหาพยานนะว่าที่เราเห็นมันเป็นภาพลวงตาเป็นจินตนาการหลอกตัวเองหรือเปล่าเนี่ย เออมันก็ เนี่ยนะ ไอ้เรื่องความหลงหลงหนึ่งนะอ่ะหลงหนึ่งยาวแล้ว อ่ะจะจะเล่าหลงสอง